สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่องหน่อยอุ่นเรือนทุกช่องทางเด้อจ้าทุกช่องทางของหน่อยซื้อช่องหน่อยอุ่นเรือนเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้าโอ้ยเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องมายกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยอันนี้จะเป็น น้ำยาข้าวปุ้นแบบเป็นแบบปลาร้าหลนจ้าอันนี้ของเฮียหมูจ้าพี่น้องจ้าพอดีไปส่งลูกแล้วก็เลยแวะไปร้านอ้ายจ้าก็เลยได้มาเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บคันสิให้หน่อยบอกมันคืออารมณ์เดียวกันกับ น้ำยาข้าวปุ้นงานแต่งบ้านหน่อยสมัยหน่อยเป็นเด็กน้อยเพิ่นสิเอาปลาดุกใส่จังซี่เลยจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าก็สิป่นปลาป่นปลาแล้วก็สิเอาปลาดุกตัดตอนปลาดุกใส่แบบนี้หอมหอมหอมก็ใช่ค่ะจ้าพี่น้องจ้าก็สิมีลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ซื้อมาใส่เอาเด้อจ้า ของคนน้อยก็เลยเอาลวกใส่หน่อยก็สิมีผักลวกมีผักกาดจองลวกกับการผักกาดจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีแตงแล้วก็มีการจองสดอันนี้ก็สิเป็น ใบ ยอดมันปูของไต่ทางไต่เนาะจ้าเนี่ยเอามาปลูกไว้จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็สิมีสะระแหน่ที่เหลือแล้วก็มีก็ยังมีอยู่ <laughs> ยอดเอียก่อนว่าเป็นยอดดอกสะเดาแล้วก็มีมะเขือจ้านี่แหละเอื้อยเพิ่นให้มานำจ้ามาพี่น้องจ้า มากินอันนี้ไม่ใช่ขนมจีนนะจ้าอันนี้ไหนล่องพี่น้องมือแรกคือกันเทื่อแรกที่หน่อยกินอันนี้เป็นเส้นเล็กจ้าซื้อเส้นเล็กมาลวกจ้าพี่น้องจ้ามาลวกแล้วก็มากินกับอัน ไอ้น้ำยามาเบิ่งมาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดจ้าพี่น้องมาคำแรก พี่น้อง อร่อย มันเข้ากันเข้ากันเจ้าค่ะ พี่น้องจ้า ตื่นเต้นมาก คือเรื่องของเรื่องเอื่อยเพิ่นขนมจีนเบิด บ่ายเนี่ยขนมจีนเบิดน่ะก็เลยเฮ็ดจังได พอดีอยู่เฮือนสิมีอันคือลูกเพิ่นมักกินขนมเอ้ยมักกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยซื้อเส้นเล็กมาไว้ให้เพิ่นจ้าถูกกว่าเฮาไปซื้อแบบนั้นเนาะจ้า แล้วก็เฮ็ดน้ำซุปเฮ็ดหยังให้เพิ่นพี่น้อง มันเข้ากันแบบคือแบบด้วยความที่เป็นเส้นขนมเอ้ยเส้นไอ้เส้นเล็กแล้วเพิ่นเป็นแป้งที่แบบเหนียวนุ่มจ้าพี่น้อง เข้ากันดีถามหน่อยหน่อยว่า ดีกว่าขนมจีนจ้ะดีกว่าเส้นขนมจีนอือหือ เย่ ได้เมนูใหม่ ได้เมนูเส้น ดีใจมาก ไม่ทำให้ผิดหวัง อือหือ คักขนาดพี่น้องจ๋า เส้นเล็ก สิเอิ้นว่าหยัง เส้นเล็กกับ ปลาร้าไม่ใช่ปลาร้าเส้นเล็กกับปลาดุกหลนมา อือหือ สะระแหน่ เข้ากันมากนุ่ม ด้วยความที่แบบเส้นเล็กมันเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งนี่เนาะจ้า มันก็เหนียวนุ่มมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อื้อหือ ไม่น่าเชื่อ ได้มาอีกเมนูหนึ่ง นี่คือแบบ ตั้งชื่ออะไรดีพี่น้อง นี่ขนาดคลุกกับอันนี้แล้วนะเนี่ย พอลวกเสร็จแล้วก็คลุกกับน้ำมันหน่อยหนึ่งจ้ะ มันสิบ่ได้เป็นก้อนติดกัน มา เส้นเล็กกับปลาดุกล้า ป๊าด ลืมขนมจีนไปเลยจ้ะ ไหนบอกเลย มันได้กินแบบนี้แบบ สำหรับหน่อย อื้อหือ แซ่บเลยดอก นุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะ ด้วยคุณสมบัติเพิ่นก็นุ่มอยู่แล้วเนาะ อื้อหือ ยังขมอยู่ <laughs> อร่อยมากพี่น้องจ๋า อย่าดีดตาข่อยเด้อ อื้อหือ แล้วเส้นเล็กอะ ด้วยความที่เพิ่นก็อมน้ำเข้าไป คืออมน้ำยา อมน้ำยาเข้าไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พออมเข้าไปก็แบบ เวลาเฮากินคือแบบ อร่อยเลยอะ มันใช่อ่ะ เส้นเล็กกับปลาดุกล้าน่ะ มันใช่อ่ะ <laughs> อ่อนอยู่จ้ะ ทางการแพทย์ทางสมุนไพรไทยเพิ่นว่า ยอดมันปูต้านอนุมูลอิสระเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะ อร่อย นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ปลาดุกล้ากับเส้นเล็กเข้ากันขนาด เส้นเล็กก็นุ่มแบบ อมน้ำยาเข้าไปนะพี่น้อง มันใช่เลยอ่ะ ยอดมันปูผักทางใต้กับสะระแหน่ <laughs> เพิ่นอืด หน่อยก็เลยเติมน้ำเข้าไปอีกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอืดคือแบบเส้นเขาดูดน้ำเข้าไปจ้ะพี่น้อง โอ้โห ที่สุด เป็นเมนูที่แบบที่สุดของที่สุดแล้วจ้ะ คิดว่า อันนี้สิเป็นกระชาย เอ้ย เพิ่นหั่นใส่เป็นชิ้นนำ เลิศอะ <laughs> เลิศมากเนี่ย พวกกระชายก็สิเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นแว่นเนาะจ้ะ กระเทียมเพิ่นก็สิแบบสูตรเดียวกันจ้ะ คือเฮ็ดกับข้าวคันพอสูตรเดียวกันปุ๊บ รสชาติเดียวกัน คือมันคืออร่อยเลยอะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ เส้นเล็กปลาดุกหลนเรา ไม่ผิดหวัง น้ำมูกไหล เหงื่อกระแตก <laughs> เผ็ดได้ใจ แซ่บครับ มา อีกคำหนึ่งจ้ะ คำสุดท้าย วันนี้กินหมด <laughs> กินเบิดทุกมื้อแล้วจ้ะ มาอย่าง แซ่บครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลวกเส้นเล็ก คลุกน้ำมันจักหน่อยแล้วก็ตำป่นราดด้วยจ้ะพี่น้อง มันเข้ากันอย่างนี้ สำหรับหน่อย ตอนนี้ลืมข้าวปุ้นไปเลยจ้ะ เป็นเส้นเล็กเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สนใจครีมก็สั่งเข้ามาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หน้าจะได้ใส ผิวจะได้สวยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะ คลิปนี้ลาไปเท่านี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย